ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพร้าวนำโดยนายประวิทย์ประธรรมโย ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูสกรระดับอำเภอพร้าว ร่วมกับคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา และจังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมจัดแสดงนิทรรศการ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสท เชียงใหม่ เพื่อนำเสนอองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์ภูมิปัญญา การสืบสานสีธรรมชาติ และการสร้างเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้เรื่องราว ห้อมเรืองพร้าว จากชุมชนบ้านขอนม่วง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ นิทรรศการดังกล่าวถูกนำมาจัดแสดงภายในงาน การประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทย หวนดูทรัพย์สิ่งสินตน ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเวทีที่รวบรวมองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์ และการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืน จากหน่วยงานสนองพระราชดำริกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก หน่วยงาน พร้อมด้วยนิทรรศการโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ และฐานทรัพยากรท้องถิ่นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง ภายในบูธนิทรรศการห้อมเมืองพร้าว มีกิจกรรมสาธิตและเวิร์กช็อปการย้อมผ้าห้อม โดยผู้เข้าชมสามารถออกแบบลวดลาย พับผ้า มัดลาย และทดลองย้อมห้อมด้วยตนเอง โดยมีคณะครูสกรระดับอำเภอพร้าว เป็นผู้สาธิตและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด พร้อมรับของที่ระลึกจากผลงานที่ผู้เข้าชมได้ลงมือทำ
ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประวิตร ประธรรมโย ผู้อำนวยการ และคณะครูสกรระดับอำเภอพร้าว ร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดการประชุมวิชาการ และนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ภายหลังพิธีเปิด ได้เสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานสนองพระราชดำริจากทั่วประเทศ รวมถึงแปลงสาธิตด้านการเกษตรของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ภายในงานดังกล่าว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพร้าว ได้รับมอบหมายจากผอ.ประวิตร ประธรรมโย ให้นำเสนอผลการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ และการจัดการเรียนรู้เรื่องห้อมเมืองพร้าว ต่อผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อผลักดันการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชห้อม ซึ่งเป็นพืชพื้นถิ่นของอำเภอพร้าว ให้คงอยู่คู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ทั้งด้านการย้อมผ้า และการใช้เป็นสมุนไพร พร้อมการประยุกต์เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งและยั่งยืน วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพงศักดิ์ บุญเป็ง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายประวิทย์ประธรรมโย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพร้าว เข้าเยี่ยมชมนิทรรศการห้อมเมืองพร้าว และร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปย้อมผ้าห้อม ร่วมกับคณะครู และผู้ร่วมงานอย่างใกล้ชิด และวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ เข้าเยี่ยมชมการจัดแสดงนิทรรศการ อพสทเชียงใหม่ พร้อมร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปย้อมผ้าห้อมเมืองพร้าว เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และเห็นคุณค่าการอนุรักษ์พืชพื้นถิ่นของอำเภอพร้าว
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อพสทเชียงใหม่ เพื่อนำเสนอองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์ภูมิปัญญา การสืบสานสีธรรมชาติ และการสร้างเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้เรื่องราว ห้อมเมืองพร้าว จากชุมชนบ้านขอนม่วง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นการบูรณาการภูมิปัญญาดั้งเดิมเข้ากับการเรียนรู้สมัยใหม่ เพื่อสืบสานการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ห้อม พืชพื้นถิ่นที่มีคุณค่าทั้งทางวัฒนธรรม เศรษฐกิจ และสุขภาพ การเข้าร่วมงานประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ในครั้งนี้ จึงเป็นการแสดงศักยภาพของชุมชนอำเภอพร้าว และตอกย้ำความร่วมมือของภาคการศึกษา ชุมชน และสถาบันวิชาการ ในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ทรัพยากรไทย ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อไป